วันนี้นะครับเราก็สำหรับตัวผมเนี่ยเปลี่ยนมาหลายชุดแล้วเวียเปลี่ยนมากี่ชุดแล้วครับ
ประมาณสี่ชุดแล้วค่ะ
เปลี่ยนมาสี่ชุดแล้ว และพวกเราก็ยังจะเปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะยังถ่ายไม่เสร็จ สู้โว้ย
มา ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็น เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ฉันทำเป็นไม่ห่วง ไม่เป็น สิ่งที่เห็นยิ่งแรงขึ้นทุกทีถ้าเขารักเธอไม่ได้ ไม่ดี กลับมาให้ฉันรักเอง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอ็ม วี เพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับผมก็ เสร็จปั๊บก็มาบอกปุ๊บเลย ก็ยังไงก็ขอฝากติดตาม เอ็ม วี เพลงของคชาด้วยนะครับ เพราะเต็มที่จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปแล้วมีงานต่อ สู้ๆ บ๊ายบาย
ที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไม